สวัสดีคนราศีกันย์ทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Love Tarot by Ta ด้วยนะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ มาดูกันว่า ราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ตาจะไม่ได้แยกคนมีคู่ไม่มีคู่หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ที่ไพ่ขึ้นมาแบบไหนตาอ่านแบบนั้นนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขออนุญาตดูความสัมพันธ์ของคุณ กับคนคนนั้นหน่อยนะคะ ว่าพี่ไพ่อยากจะบอกว่าอะไร เป็นการเช็คพลังงานนะคะ หรือว่าคุณอยากจะเล่าอะไร มาก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่คนที่มาดูเป็นโสดหรือเปล่าคะ โอ้ ทำแต่งานนะคะ ขอดู5ไม้เท้าหน่อยค่ะ คุณเป็นเด็กดื้อ กรณีแรกคนที่มาดูเป็นโสดนะคะ แต่ว่าตามองเห็นว่ามีคนคนหนึ่งที่คุณคิดถึงเขา อยู่เสมอ คนคนนี้ คุณอาจจะไม่เคยรู้จักเขา แบบไม่เคยคุยกัน ไม่เคยใช้ชีวิตด้วยกัน ไม่เคยมาเจอกันก็ได้ อยู่ไกลจากคุณ แต่เขาทำให้คุณรู้สึก เปลี่ยนไป เข้าใจคำว่ารักตัวเอง เข้าใจคำว่า โอ๊ย ชีวิตฉัน มันวุ่นวาย มันสับสน มันมีแต่เขาในใจตลอดเวลาแบบนี้ได้เลยเหรอ ขนาดทำงานอยู่ ก็ยังมีความคิดของเขาแวบเข้ามา แต่ก่อนชีวิตฉันดู มีความสุขกว่านี้ หรือชีวิตฉันดูเป็นโสดแล้วก็มีความสุข คนที่มาดูอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ คุณก็อาจจะมีความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงจังเบอร์นั้นน่ะ คุณโฟกัสที่งานที่เงินเป็นหลักก็ได้ แต่ว่ามีอยู่หนึ่งคนเนี่ยแหละ ที่ตาเห็นก็คือ The Emperor ที่อาจจะ ดูแตกต่างจากคุณ หรือว่าเขามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ หรือ เขาดูมีทุกอย่าง เลือกได้นะคะ ในตรงจุดที่เขาอยู่อะนะคะ แล้วคุณก็คิดถึงเขา คนคนนี้อาจจะทำให้คุณคิดถึงบ่อยๆ ทำให้คุณสับสนวุ่นวายใจก็ได้ค่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณทุกข์ขนาดที่ว่าจะต้องกอดเข่าเศร้า เล่าเรื่องเศร้าหรือว่ากอดเข่าเคล้าน้ำตาอะไรแบบนี้นะคะ จากสิ่งที่ตาเห็นนะ นี่คือพลังงานอะนะคะ ตาขอดูเพิ่มอีกหน่อยสิ เห็นไหม ถ้าบางคนคุณบอกตาว่า เฮ้ย คุณตาเรามีคู่ เรามีคู่นะ เรามีคู่แบบแต่งงานแล้วอะไรแบบเนี้ย บางคนแต่งงานไปแล้ว เพราะว่ามี The Empress กับ The Emperor คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังในตัวของเขาบางอย่างก็ได้ แต่ว่ามันแต่งไปแล้วอะ มันก็เหมือนกับว่ามันมองข้ามได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไม่ไปโฟกัสที่เขาดีกว่า มาโฟกัสที่ตัวเอง อีกมุมนึงถ้าคุณบอกว่า เอ้ย ยังไม่ได้แต่งงานเลย แต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ฉันจะได้แต่งงานด้วยไหม หรือ ฉันจะใช่คู่ของเขาไหม หรือเขาจะใช่คู่ของฉันไหม นะคะ คือณเวลาเนี้ย คุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเลยอะ แต่ คุณอยากเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่ ไปเทียบเท่ากับเขาอะ ไปยืนอยู่ข้างๆเขาแล้วคุณไม่ต้องอายอะ แบบนั้นก็ได้ ถ้าสมมุติคุณเป็นคนที่ไม่เคยเข้าใจคำว่ารักตัวเองมาก่อน ด้อยค่าตัวเองมาก่อน คนคนเนี้ยเขาทำให้คุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ ตาเห็นแบบนั้นอะ ทาผิว ไปนวดหน้า ทำสวยอะไรแบบนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่พี่ไพ่บอกออกมานะคะ มาดูสิ ความรักของคนราศีกันในเดือนกรกฎาคมค่ะ จะเป็นอย่างไรคะ เดี๋ยวนะ พาไว้นี่ ความรักของคุณในเดือนกรกฎาคม ตารู้สึกว่า สมมติว่าเมื่อกี้ มีคนคนหนึ่งที่คุณคิดถึงเขาอยู่ แต่ปัจจุบันน่ะ คุณมีคนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ แต่คุณคิดถึงอีกคนหนึ่งมากกว่า หรือบางคนนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ toxic มีความสัมพันธ์ที่ toxic มีความสัมพันธ์ที่แบบ มันเจ็บอะ ไม่รู้เจ็บด้วยเรื่องอะไร เหมือนคุณ move on นะ พยายาม move on มาตั้งนานแล้วด้วย อันนี้สำหรับบางคนพี่ไพ่อยากเล่าเรื่องนี้นะคะ ถ้ามีคนตัดสินใจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์บางอย่างที่มันเจ็บปวด แล้วคุณตัดสินใจมาตลอด ในเดือนกรกฎาคมอะ คุณจะ move on สำเร็จ แล้วคุณจะไปเจอคนใหม่ ที่เป็นคิงถือถ้วย เอาเป็นว่า คำว่า move on สำเร็จ คุณจะต้องดูภาวะอารมณ์ตอนนั้นนะคะ ว่า คุณอารมณ์แบบไหน เช่นเมื่อกี้คุณเป็น9เหรียญ ถ้าคุณอารมณ์แบบว่า โอ้ ก็เฉยๆนะคุณตา มันเจ็บจน มันชิน มันเจ็บจนมันไม่รู้สึกอะ อันเนี้ยคุณต้องทบทวนความรู้สึกตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะไปดึงดูดคนใหม่เข้ามานะคะ เวลาที่คุณจบกับความสัมพันธ์บางอย่างเดินออกมาเนี่ย คุณต้องทบทวนความรู้สึกตัวเองก่อนว่าคุณอยู่ในพลังงานแบบไหน หมายความว่า ถ้าสมมุติคุณเลิกกับใครบางคนแล้วคุณไปมีคนใหม่เลย ไปมีคนใหม่เลยอะค่ะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบ เข้าใจว่า ตอนนี้ฉันทุกข์อยู่นะ ฉันต้องการพักใจก่อน แต่สำหรับบางคนมีกรณีที่ว่า ถ้าคุณ move on จากคนเก่ามา แต่คุณเฉยๆอะ คุณก็โอเค move on เข้าใจ แสดงว่าฉันกับคนนี้ไม่ใช่ แล้วฉันจะต้องไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่า แล้วคุณก็รู้สึกเฉยๆอะค่ะ อันเนี้ยคุณจะไปเจอคนที่ดีได้ แต่ถ้าคุณยังมีความกลัวความกังวลน่ะ คุณอาจจะไปเจอคนที่แบบอุ๊ยมันดีมากเลยอะ แต่ว่ามันดีในช่วงแรก ช่วงหลังมันอาจจะนรกก็ได้ทุกคน นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เอากรณีแรกก่อน ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด แล้วคุณคิดจะออกมา ในเดือนกรกฎาคมคุณจะเอาชนะและ move on ได้ แต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกณเวลานั้น ว่าคุณคิดกับตัวเองแบบไหน ถ้าคุณไม่ได้โทษตัวเอง แล้วคุณไปดึงดูดใครเข้ามาเนี่ย คนคนนั้นอาจจะดี แต่ถ้าคุณอยู่ในภาวะเศร้า ร้องไห้ เจ็บปวด แต่ตาไม่ได้เห็นภาวะนั้นนะ คุณเป็นควีนถือไม้เท้าที่มันจัดการได้คุณตาอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะไปเจอคนที่แบบตรงกับคุณ แต่ถ้าเศร้าเหงาเนี่ยก็จะไปเจอคนที่เหมือนจะดีตอนแรกนะ แต่ว่าตอนหลังมันไม่ดี โอเคไหมคะ อันนี้กรณีแรกนะ พี่ไพ่อยากเล่าแบบนี้ ถ้ามันเจ็บจนชา เจ็บจนไม่รู้สึกอะค่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเราเสพติดความเจ็บปวดไปแล้วก็ได้ ถ้าเราอยากจะออกมาจากตรงนั้น เราต้องฮึบแรงมาก ถึงจะออกมาจากสารเสพติดนั้น เรียกว่าสารเสพติดก็ได้ เพราะว่าคนที่คุณอยู่เขาปฏิบัติกับคุณทุกวันน่ะ มันคือความเคยชินน่ะนะคะ พี่ไพ่อยากเล่าว่าอะไรอีกคะคุณมีคู่นะ ตาบอกก่อนนะคะ คุณมีคู่ที่คู่ของคุณคือคุณหรือเขาเนี่ย เป็นธาตุไฟหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุไฟก็ได้ แต่คุณมีคนที่เหมือนเหมือนกันอยู่ คุณมีคนที่ถูกกำหนดมาอยู่ อันนี้คือพี่ไพ่อยากบอก ถ้าเวลาเนี้ยมันดูแล้วโชคชะตาหรือว่าดวงหรือว่าใดๆ มันดูจะไม่ชัดเจน มันดูจะแบบเลือนลางหรือว่าจะได้เจอเมื่อไหร่ ไม่ต้องยึดปล่อยไปเลย ไม่ต้องยึดติด ถ้าเช่นคุณเจอคนที่มันเป็นคาร์มิกอะ หรือว่าเป็นคู่กรรมมาบ่อยๆอะ นั่นแปลว่าเขามาอยู่กับคุณแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเขามาสอนคุณเพื่อให้คุณเป็นคนที่รักตัวเองหรือว่าดีขึ้นน่ะ เช่น ส่วนใหญ่ก็คือคุณค่าของตัวเองอะ ไม่ได้ผูกอยู่ที่ตัวเอง แต่ไปผูกอยู่ที่คนอื่น เช่นความสุขของเขา เอ้ย ความสุขของคนที่มาดู ยกตัวอย่างนะคะ ไปผูกอยู่ที่คนอื่น ไปผูกอยู่ที่คู่คุณ เวลาที่เขาไม่มีความสุขคุณก็ทุกข์ไปด้วย หรือ การที่คุณผูกคุณค่าไว้ที่เขาอะ เวลาเขาทำผิดกับคุณหรือเขารู้สึกไม่ดีหรือเขาพูดไม่ดีกับคุณ มันกลายเป็นว่าคุณดาวคุณดิ่ง คุณไม่ได้ยึดตัวเองบ้างเลยอะไรแบบเนี้ย อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ คราวนี้ พี่ไพ่บอกว่า อะไรที่คุณยึดติดอยู่เรื่องเวรเรื่องกรรมคามิก อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นไปทิศทางที่แบบ ถ้ามันไม่ถูกต้องอะค่ะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่มันถูกต้อง มากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกเจ็บปวดกับบางเรื่อง คุณจะได้รับการเยียวยาแน่นอนในเดือนกรกฎาคม คำว่าได้รับการเยียวยานั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไปเทคคอร์สหรือให้คนอื่นมาเยียวยา แต่คุณจะเยียวยาตัวเอง คุณมีคนของคุณอยู่แล้วที่ถูกกำหนดมา ถ้าคุณยังไม่เจอยังไม่ใช่ นั่นหมายความว่าคุณต้องออกจากวังวนความเจ็บปวดบางอย่างที่มันเป็นเขาวงกตเนี้ยค่ะ ให้ได้ก่อน หมายความว่า ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิต มันต้องเสพสิ่งอื่นเข้าไปจนเป็นนิสัย มันถึงจะเปลี่ยนแปลงเหมือน Atomic Habit Atomic อะไร Atomic Habit โอ้ นะคะ มาดูกันหน่อย ความรักของคนราศีกันย์เขาอยากบอกว่าอะไร เหนื่อยไหม เมื่อกี้ตาเห็นควีนถือ คิงถือถ้วย แล้วก็ควีนถือถ้วย เห็นไหม ไพ่พิเศษขนลุกอะ คุณคือคนที่โชคดีที่สุดในโลกแล้วค่ะ คุณเห็นคุณค่าตัวเองไหม คุณส่องกระจกแล้วคุณชมตัวเองได้ไหมอะ คุณชมตัวเองว่าสวยว่าหล่อได้ไหมคะ คุณรู้สึกถึงคุณค่าในตัวคุณไหม คุณมีคุณค่าและพิเศษมากๆ ใครที่มันบอกว่าคุณไม่ดีอะ นั่นแปลว่าเขาเข้าไม่ถึงความพิเศษในตัวคุณ และอีกมุมหนึ่งก็คือว่าตาพูดอยู่เสมอ สิ่งที่โลกข้างนอกปฏิบัติกับเราคือสิ่งที่เราปฏิบัติกับตัวเอง นั่นหมายความว่าความรักของคุณน่ะ ถ้าคุณเหนื่อย อึดอัด รู้สึก ต้องสู้ตลอด ไม่ได้เป็นตัวเองเลย ทำเพื่อเขาตลอด แล้วรู้สึกไม่โอเค คุณอาจจะต้องสู้ กับตัวเองก่อนให้ชนะว่าทำไม เราถึงต้องทำเพื่อเขาขนาดนี้ หรือทำไมเราถึง จะต้องเหนื่อยขนาดนี้ มันเหมือนกับว่าพี่ไพ่พยายามบอกว่า หาจุดกึ่งกลางของคุณที่คุณรู้สึกคาม สงบ โดยที่ไม่ต้องพีซคู่ของคุณหรือความรักอะค่ะ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเหนื่อย อยู่เฉยๆบ้าง พยายามเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของความนิ่งให้กับตัวเองบ้างนะคะ ถ้าคุณมีพลังงานแบบไหน คุณก็ดึงดูดแบบนั้นล่ะ ถ้าคุณอยากได้ความรักแท้ แต่คุณไม่เคยเป็นความรักแท้ตัวเองเลย คุณก็จะเจอแต่คนที่ไม่รักคุณ เช่นเดียวกัน พี่ไพ่บอกว่าในเดือนกรกฎาคมมันอาจจะต้องมีเรื่องทะเลาะ นะคะ กับตัวเองหรือกับเขาเนี่ย ก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่เหนื่อยหนักใจก็จะเป็นคุณ ถ้าคุณปล่อยได้ไม่ต้องไปยึดติด มันก็จะทุกข์น้อยลง แล้วก็เคลื่อนไปข้างหน้า ระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยค่ะ คุณอาจจะอ่อนไหวในเดือนกรกฎาคมก็ได้ แล้วก็มีเรื่องที่ต้องจัดการค่อนข้างเยอะวุ่นวายมากเลยชีวิตนะคะ แต่ตารู้สึกว่าสุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้ ตาขอดูพี่ไพ่แนะนำหน่อย อยากจะแนะนำคน ราศีกันย์ว่าอะไรคะ ถ้าคุณ อยากแต่งงาน อยากมีความมั่นคง หรือ อยากจะเจอคนที่ใช่ คุณอาจจะต้องปลดปล่อยตัวเองออกจากสิ่งที่คุณยึดอยู่ คือสี่เหรียญคืออะไร คนที่ใช่จะมาเมื่อไหร่ ยึดติดกับเวลาหรือเปล่า หรือฉันจะออกไปจากตรงนี้ได้เมื่อไหร่ หรือจะต้องรอสัญญาณอะไรบางอย่าง มันมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณต้องการ อาจจะเป็นความรักระยะยาวและยั่งยืนอยู่ด้วยกันไปตลอด แต่ว่าความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนวิ่งมาราธอนนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราจะคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วแบบเราไม่มีเรื่องทะเลาะเลย มันอาจจะมีนะ แต่มันส่วนน้อยอะค่ะ เราต้องเห็นอกเห็นใจ empathy อะค่ะ ไปด้วยกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำบอกว่า ยังยืนยันว่าคุณจะได้แต่งงาน กับคนที่คู่ควรกับคุณ คุณปฏิบัติกับตัวเองยังไง คุณก็จะเจอคนที่ปฏิบัติกับคุณแบบนั้น เพราะฉะนั้นทุกๆชีวิต ทุกๆอย่างที่คุณได้เจอ คือการเรียนรู้นะคะ จะเจอสิ่งที่ใช่ นั่นแปลว่าคุณจะต้องเจอสิ่งที่ไม่ใช่มาก่อน เอาเป็นว่า หลุดพ้นจากตรงนั้น ตื่นรู้จากตรงนั้นที่คุณอยู่ได้ก่อน ถ้าคุณมีความทุกข์เรื่องอะไร ตื่นรู้ แล้วไม่กลัวก่อน วางใจ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้ความรักที่ดีแน่นอน หรือมีชีวิตที่ดีขึ้น ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วยังไม่ได้เลิกกันหรือว่าใดๆ อยากจะพูดอยากจะเคลียร์อะไรก็ลองดูนะคะ โอเค เห็นว่าพี่ไพ่หล่นออกไปมากกว่า2ใบนะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ขออีก2ใบค่ะ ปิดทองหลังพระมันเหนื่อยใช่ไหม ไม่มีใครเห็นมีคุณเห็นก็พอแล้วค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองคุณอยู่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง อาจจะต้องมาอยู่เบื้องหน้าบ้างแล้วก็ได้นะคะ 103 135 26 และ 94 ชีวิตโลกมันก็เท่านี้นะคะทุกคน คุณลงมาเกิดตรงเนี้ยเพื่อหาประสบการณ์ อันนี้คือความเชื่อนะ ที่แบบ เราคุณเลือกมาเกิดในครอบครัวนี้ คุณเลือกมาเป็นร่างกายหยาบนี้ อันนี้คือความเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ โลกอ่ะ มันทุกอย่างมันคือความไม่แน่นอน เขาบอกว่า อาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องรักษาอารมณ์ รักษาใจตัวเอง แล้วก็ ทำเพื่อตัวเองแล้ว โลกที่คุณเกิดมาเนี่ย ที่คุณอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำเพื่อคนอื่น 100% นะคะ แต่คุณเกิดมาเพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น ในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Love Tarot by Ta ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ